สำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตการดองเหล้าบอกลาโรคเกาต์สูตรสมุนไพรตรูบอกนะครับ โรคเกาต์เนี่ยมันเป็นโรคที่กรดยูริกมันสูงนะครับแล้วก็มันทำความเจ็บปวดให้กับคนที่เป็นเราจะมาบอกลาโรคเกาต์กันด้วยสูตรสมุนไพรโบราณ สิ่งแรกที่เราต้องมีคืออะไรครับในการดองก็ต้องมีโหล นะครับ อันนี้เป็นโหลแก้ว นะครับโหลแก้วอันที่สองก็คือตัวยาที่เราจะใช้ตัวยาสำคัญเลยก็คือนี่ครับ อันนี้คือรากกัญชานะครับรากกัญชาเนี่ยสรรพคุณแก้โรคเกาต์ลดกรดยูริกนะครับนี่เป็นรากกัญชานะครับแล้วก็รากกัญชาที่ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปก่อนนะ ใช้รากกัญชาใส่ลงไป เลย รากกัญชา เสร็จแล้วหลังจากใส่รากกัญชาแล้วเนี่ยผลก็ได้ที่ตามมาไหนๆจะดองแล้วก็สำหรับผู้ชายนะครับที่สูงอายุปวดเมื่อยนะเป็นขี้โรคขี้ปวดขี้เมื่อยหรือว่านกเขาขันมั่งไม่ขันมั่ง ขันมั่งไม่แข็งแรงก็เอาสมุนไพรไทยๆเราเนี่ยเสริมไปนะครับ นี่หนึ่งตัวนะครับอันนี้อีกหนึ่งตัว นะครับสมุนไพรนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับแหล่งท่องเที่ยวทั่วๆไปก็จะมีพวกเถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์อ่อนพลังช้างสารพลังเสือโคร่งสรรพคุณทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป เนี่ยใส่ลง อันนี้ก็เป็นสูตรไทยๆเรานะครับเป็นสูตรไทยๆเราครับ แก้โรคเกาต์ สมุนไพรเราสมุนไพรไทยเราเนี่ยดีที่สุดละนะครับ ใส่ไป ใส่ไปให้เต็มโหลเลย ตัวยาที่สำคัญต่อมาคืออะไรครับนี่เลยครับเหล้าวอดก้า ดองด้วยเหล้าวอดก้านะครับเหล้าวอดก้า จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเป็นเหล้าวอดก้าใช้วอดก้าของไทยเราก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีเลยก็วอดก้าของพวกชนเผ่าพวกกะเหรี่ยงปากยอพวกมูเซอร์อะไรพวกเนี้ยนะวอดก้าเขาแรงดีแต่ผมมันกระแดะนะกระแดะอยากใช้ของนอกก็เลยใช้วอดก้าของนอกนะจริงๆมันไม่ใช่หรอกนะเพราะอะไรมันหาง่ายนะเดินเข้าห้างมันก็มีขายแล้วมันซื้อง่าย แต่ว่าไอ้วอดก้าของไทยเนี่ยมันหายากมันต้องขึ้นป่าขึ้นดอยขึ้นเขา ถ้าลูกศิษย์ลูกหามีก็เอามาแบ่งได้นะครับเอามาเผื่อมาฝากบ้างนะครับ น้ำผึ้งหน่อยก็อย่างที่บอกไปคลิปก่อนๆก็คือน้ำผึ้งอาจจะใช้ดีก็ต้องเป็นน้ำผึ้งป่าหรือว่าน้ำผึ้งพวกมิ้มอะไรพวกนี้ดองทั้งรังทั้งหัวน้ำเลยก็ยิ่งดีนะครับแต่อันนี้เราไม่มีเราก็ใช้ผึ้งเลี้ยงผึ้งเลี้ยงตามสวนลำไยเนี่ยนะครับผึ้งเลี้ยงที่เขาเอาไปปล่อยเลี้ยงน้ำสวนลำไยนะแล้วก็ใช้คนนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เทใส่ลงไปถ้าพอประมาณนะพอประมาณ เดี๋ยวจะเสียรสชาติของเหล้านะครับเอาถ้าพอประมาณเสร็จแล้วนี่เลยตามด้วยวอสก้า อันนี้ของประเทศอังกฤษนะครับของประเทศอังกฤษนะทีแรกจะเอาอับโซลูตมาดองแต่พอดีอับโซลูตมันไม่พอมันเหลือแค่ขวดเดียวอันนี้เราต้องใช้ถึง3 ลิตรนะครับแล้วก็วอสก้าเติมลงไปเลยนะครับ หอมจริงๆแต่มันไม่หอมมันกลิ่นมันไม่มีไหม้นะครับไม่เหมือนวอสก้าของพวกปากยอพวกมูเซอร์พวกนั้นจะมีวอสก้าพวกนั้นจะมีกลิ่นไหม้นะครับแต่ที่ลาวก็ไม่มีกลิ่นไหม้นะวอสก้าที่ลาวก็ไม่มีกลิ่นไหม้นะพวกนั้นก็จะทำจากข้าวโพดนะครับอันนี้ของอังกฤษ ใส่ไปเลยวอสก้า ไอที่ดองนี่ไม่ได้กินเองนะเพราะช่วงนี้ถือศีล
ถือศีล ถือศีล
เผื่อลูกศิษย์ลูกหามาแวะเวียนเยี่ยมก็จะไว้ต้อนรับเขาพวกที่เป็นเกาเป็นอะไรต่ออะไรก็แวะมาจิบได้ นี่เลยนะครับ หมดไปแล้ว2 ลิตร2 ลิตรก็ยังไม่เต็ม ขวดที่3 3 ลิตรใส่ลงไปเลย พอดีเป๊ะเลยโอ้โห อย่างก็กะไว้เลย3 ขวดพอดีนะครับทีนี้เราก็จะได้นะครับยาดองนะครับ สมุนไพรป้องกันเกาต์นะครับเกาต์นี่อันดับหนึ่งเลยผลพลอยได้ก็คือปวดเมื่อยร่างกายปวดหลังปวดเอวปวดอะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วครับ ยาดองสูตรสมุนไพรนะป้องกันโรคเกาต์ครูบอกแล้วก็หมักไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วก็เอาออกมาจิบนะครับช่วงท้องว่างๆนะหรือก่อนนอนนะวันละเป๊ก2 เป๊กนะครับแค่นั้นเอง นะไม่จะกินถึงเมานะเอาแค่เป็นกระสายยาอันนี้ก็สูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆเพราะฉะนั้น ลองทำดู